เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะมาเรียนถวายพระคุณเจ้า ว่า เข้าถึงธรรมได้อย่างไร การเข้าถึงธรรมก็คือการเอาธรรมเอาวินัยในพุทธศาสนา มาสถิตไว้กับใจตัวเองทุกขณะตื่น เมื่อใดที่ใจเป็นธรรม เป็นวินัย ธรรมย่อมคุ้มครองรักษา เห็นไหมครับ สิ่งดีงามทั้งหลายของชีวิต นะประกันให้เกิดขึ้นได้ หากพระคุณเจ้ารูปใดเอาธรรมและวินัยไว้กับใจทุกขณะตื่น ไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งอื่นนอกกายเลยครับ เอามาปกป้องคุ้มครองตัวเองไม่ต้องเลยครับเอาธรรมและวินัยเนี่ย ที่มีอยู่ในพุทธศาสนา ตอนนี้การเข้าถึงเนี่ยจะเข้าถึงได้ยังไง ถ้าจะเข้าถึงได้เนี่ย ผมได้เห็นจุดอ่อน ในวันแรกที่ผมไปบวช แล้วก็ฝึกปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ย ในขณะนั้นมีพระประมาณ20 กว่ารูป ไปปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดก ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะท่านพูดขึ้นว่า เนี่ย100 องค์เนี่ย100 รูปเนี่ยได้สัก2 รูปเนี่ยนับว่าโชคดีแล้ว ผมก็ฟังหูไว้หูนะโอ้โหทำไมมันได้ยากอย่างนั้นเหรอ แต่ผมก็เป็นหนึ่งในสองนั่นครับ แล้วก็มาวิเคราะห์จนทุกวันเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมอ่ะ100ได้เพียง2 รูปเนี่ย ก็ได้เห็นจุดอ่อน ที่จะมาเรียนถวายพระคุณเจ้าวันนี้ครับ นะพระคุณเจ้าฟังแล้ว เอาไปดูใจตัวเอง แล้วก็ปรับแก้ไขให้ถูกตรงมันเข้าถึงธรรมไม่ยากเลยครับ ผมไปพิสูจน์เนี่ยเพียงเดือนเดียว30 วันนะ สิโรราบเลยครับ และตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ คิดพูดธรรมตรงตามธรรมและวินัยครับ ผมจึงงานตลอดนะครับ ไปบรรยายทั่วประเทศ ปีหน้าจนถึงธันวานี้เต็มเหยียดเลยครับ นั่นแหละครับคือเพราะเรามีธรรมมีวินัยอยู่ในใจ ตอนนี้ การจะเข้าถึงธรรมได้เนี่ยที่ผมเห็นจุดอ่อนเนี่ยก็คือ ใจต้องศรัทธามั่นคง อยู่ในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือมั่นคงอยู่ในพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้ามีคุณ มีปัญญาคุณ มีบริสุทธิ์ที่คุณ มีเมตตาคุณ นั่นแหละครับเราต้องศรัทธา ในคุณของ พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณของพระพุทธ คุณของพระธรรมเนี่ยใครผู้ใดเอาธรรมมาไว้กับใจ ธรรมย่อมคุ้มรักษาให้ปลอดภัยครับ และใครผู้ใดเอาธรรมมาไว้กับใจ ธรรมย่อมนำพาชีวิตให้พ้นไปจากความทุกข์ นี่จริงเป็นจริงครับ คุณของพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ พระสุปฏิปันโนพระอุชุปฏิปันโน นั่นคืออริยสงฆ์ครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ตรงอะไรตรงตามธรรมและวินัยที่มีอยู่ในพุทธศาสนา และพระสงฆ์อริยสงฆ์อย่างนี้มีคุณ เพราะอะไร เพราะผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงตามธรรมและวินัยเนี่ย นะเป็นผู้ที่ สามารถจะชี้นำพุทธบริษัท ให้ประพฤติได้ถูกตรง ก็มีอยู่ครับในยุคปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ พระสงฆ์ที่ สามารถจะ ใช้ธรรมและวินัยเนี่ย พัฒนาจิตวิญญาณตัวเองให้ พ้นไปจากทุกข์ มีอยู่ครับ ด้วยเหตุเนี่ยพระสงฆ์จึงมีคุณที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกครับ ท่านโชคดีสุดๆเลยที่ได้มาบวชเป็นพระในคราวนี้ นะขอความโชคดีจงบังเกิดขึ้นกับท่าน ด้วยการมีจิตตั้งมั่นในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และ ต้องมีศีลคุมใจ ศีลคุมใจนี่ก็คือศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พลอย ไม่ด่างไม่พลอยก็คือไม่มีมลทินปนเปื้อนนั่นเอง ศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยเนี่ยเป็นศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ พระอริยเจ้าก็นับแต่พระโสดาบันขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์นั่นคือพระอริยเจ้า พอใจในศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย เป็นศีลที่ นำไปสู่จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ตอนที่ผมไปฝึกอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ยผมศรัทธาครูบาอาจารย์มาก ท่านพูดอย่างไรผมทำตามที่ท่านพูดทุกอย่างโดยไม่คิดอะไรเลยครับ ท่านบอกเอาศีลคุมใจผมก็เอาศีลคุมใจผมจึงปฏิบัติสมถกรรมฐานแบบพองหนอยุบหนอเนี่ยครับ เพียงแค่7 วันผมเข้าถึงสมาธิสูงสุด ที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิเนี่ยเนื่องจากจิตเนี่ยเป็นพลังงานที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ทำงานได้ ฉับไวเร็วกว่าระบบประสาท เข้าถึงรูปฌานเข้าถึงอรูปฌานไม่ยากเลยครับ เพียงแต่เราต้องตั้งต้นให้ถูกเท่านั้นเอง นะเมื่อใดก็ตามถ้าเราเอาจิตออกจากฌานได้เนี่ย ความรู้สูงสุดที่เรียกว่าอภิญญาห้าก็ปรากฏขึ้นพระคุณเจ้าที่นั่งในที่นี้ทั้งหมดนะ เงื่อนไขขอเพียงอย่างเดียวสมถะ ภาวนาจนจิตตั้งมั่นสูงสุด นั่นแหละคือฌาน ออกจากฌาน สิ่งที่ผมพูดนี่มีจริงเป็นจริงครับ นอกจากศีลเนี่ย ต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยแล้ว ผมก็ไปพิสูจน์ ก็จึงมาบอกกับมวลชน ว่าอ๋อที่มันยากก็เพราะตรงนี้ นะพระคุณเจ้าลองดูไปสิครับ ในฐานะฆราวาสก็มีศีลห้า แค่ศีลห้าเนี่ยฆราวาสยังรักษากันแทบจะยาก จะให้ครบเนี่ยมันยาก แล้วยิ่งมาเป็นนักบวชเนี่ยศีลเท่าไหร่ครับ227ตอนที่ผมไปบวชเป็นพระแล้วก็ปฏิบัติธรรม จะให้มันอยู่ครบเนี่ยยากครับ แต่ตอนที่มันอยู่ครบก็คือตอนที่มันเข้าฌานนั่นแหละครับ <laughs> จิตมันไม่ออกไปข้างนอกไม่รับสิ่งกระทบภายนอกใดๆมาปรุงเป็นอารมณ์ครับ แม้กระทั่งนิวรณ์ห้าก็ไม่เกิดครับ นั่นละศีลอยู่ครบเลยครับ ขณะที่บวชและปฏิบัติธรรมเนี่ยผมได้รับเชิญ บวชอยู่ไม่กี่วันได้รับเชิญไปบรรยายธรรม ที่ลานอโศกของวัด มหาธาตุ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเขาตัดไปหมดแล้วสร้างตึกขึ้นมาแทนแล้ว ลานอโศกไม่มีแล้ว วันนั้นเลยฟุ้งเลยครับ หลังจากนั้นมาเข้าสมาธิยาก เอาละ ข้อแรกก็คือหนึ่ง ท่านต้องศรัทธามีศรัทธามั่นคง ไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย มีศรัทธามั่นคงในศีล และต้องเอาศีลคุมใจ นะครับศีลคุมใจให้ได้ทุกขณะตื่น ถัดไปต้องมีความเพียรครับ ความเพียรเนี่ยอย่างที่ผมเรียนพระคุณเจ้าว่า องค์อื่น